วันนี้รอบดึกนะจ๊ะ วันนี้นางอยากกินแซ่บๆเปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าดนะคะ ก็เลยจัด ยำมะม่วงค่ะ ยำแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเรานะคะทุกคน ไม่ได้ใส่อะไรมากมายหรอกค่ะ เอาแค่น้ำปลาร้า ผงนัวน้ำตาลทราย แล้วก็พริกป่นค่ะทุกคน เราก็หั่นหอมหัวใหญ่ใส่นะคะ จริงๆเราต้องใส่หอมหัวเล็กเนาะ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าหอมหัวเล็กไม่มีค่ะทุกคน ก็เลยใช้หอมหัวใหญ่ใส่แทนค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ นึกอยากกินรอบดึกค่ะทุกคนจ๋า ใครอยากกิน ยำมะม่วงแซ่บๆพื้นบ้านพื้นบ้านก็มาเด้อจ้า มากินด้วยกันเด้อแซ่บๆรอบดึกเด้อจ้า รอบดึกนึกอยากกินขึ้นมา อาหารว่างมื้อดึกจ้ะ อือหือแซ่บสุดๆเนาะ